เมืองลำปางนี่ช่างสุขใจ อุ่นไอรักล่องลอยจนเต็มฟ้า มองไปทางไหนก็มีผู้คนเขายิ้มมาช่างสุขตาเพลินอุราที่เมืองลำปาง รถมาพาเที่ยวมันวิ่งกับกับ ดังกับกับ
สวัสดีท่านคณะกรรมการนะคะ ดิฉัน นางสาวกันทิมาสารีบทค่ะ เป็นประธานวิสาหกิจชุมชนกลุ่มเกษตรกรบ้านทุ่งมันเหนือ ตำบลบ้านเป้า อำเภอเมืองจังหวัดลำปางค่ะ ค่ะ ของเรานะคะจะเป็นการผลิตภัณฑ์ที่เริ่มมาจากต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำนะคะ ที่ชุมชนของเราและที่ชุมชนของเรานะคะ ก็ จะมีในเรื่องของวัตถุดิบนะคะ ที่เราได้เริ่มต้นเอง ข้าว ของเรานะคะ ก็จะเป็นที่หนึ่งเดียวในจังหวัดลำปางค่ะ ที่จะเป็นเมล็ดพันธุ์ข้าวจากศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวพัฒนานะคะ แล้วก็ในส่วนของวัตถุดิบต่างๆค่ะ ในการทำข้าวหมากนะคะของเรานะคะ ก็ จะปลูกเองทั้งหมดเลยในชุมชนด้วยแรงงานของคนในชุมชนค่ะ แล้วก็จากองค์ความรู้ของคนในชุมชนค่ะ ของเรานะคะ เริ่มต้นมาจากในการพัฒนา เริ่มมาจากที่เราอะค่ะนำเข้าหมากนะคะ ที่เป็นแบบธรรมดาค่ะ ส่งเข้าคัดสรรนะคะโอท็อปแล้วก็ผลปรากฏว่าเราไม่ได้รับคัดสรรเนื่องจากว่ามีมดค่ะ ติดไปที่ผลิตภัณฑ์ ในส่วนของจังหวัดเนี่ยไม่พบนะคะ แต่ว่าไปอยู่ที่ส่วนกลางแล้วจึงพบมดมดหนึ่งตัวที่เกาะอยู่ค่ะทำให้เราไม่ได้ ดาวนะคะในการคัดสรรค่ะ เราจึงนำมาพัฒนานะคะ แล้วก็นำมาเรียนรู้ร่วมกับทางอุตสาหกรรมนะคะ จึงพบว่ามีเทคโนโลยีในการพัฒนาข้าวหมากนะคะของเราก็คือเป็นข้าวหมาก freeze dry โดยใช้เทคโนโลยีการ freeze dry เข้ามาช่วยนะคะ ตรงนี้เราได้ทำ prototype ออกมานะคะ จากที่มหาวิทยาลัยราชภัฏลำปางนะคะ ทดสอบให้เรานะคะ ก็เราได้นำทดสอบตลาดไปแล้ว จึงพบว่าลูกค้าก็ ให้ความชื่นชอบนะคะ แล้วก็ของเราค่ะต่อมาได้ไปที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนานะคะ เข้าทดสอบอีกสองรอบค่ะ แล้วก็ทำเป็นผลิตภัณฑ์เพื่อจำหน่ายค่ะ โดยในการผลิตแต่ละครั้งนะคะ ก็จะมีเรื่องของอุณหภูมินะคะ ของการทำข้าวหมาก freeze dry เข้ามาเกี่ยวข้อง รวมไปถึงปริมาณต่างๆ รวมไปถึงระยะเวลาค่ะของข้าวหมากที่มีผลนะคะต่อผลิตภัณฑ์ค่ะ เราได้นำผลการทดสอบออกมา แล้วก็ล่าสุดนะคะก็จะเป็น ข้าวหมาก freeze dry ที่ใช้ อุณหภูมิที่ สี่สิบห้า องศานะคะ แล้วก็มีสองเสิร์ฟในหนึ่งกระปุกนะคะค่ะ
ของข้างในมีอยู่สอง
มีสอง สองเสิร์ฟค่ะ ในนี้เลยค่ะ
อันนี้อีกหนึ่ง
จะเป็นแบบนี้ค่ะแล้วเรายืดอายุนะคะ
อันนี้น้ำหนักเท่าไหร่
ด้วยการใช้ถุงฟอยล์เข้ามา เพื่อที่จะให้อายุนานขึ้นค่ะ ไม่ให้มีอากาศเข้าค่ะ ตรงนี้เลยค่ะ
อ๋อเป็นอยู่เป็นเอ่อเอาในนี้มีอยู่สองกระปุกเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วใช้ถุงฟอยล์เป็นตัวนั้นอยู่
ใช่ค่ะ
เคยเคยลองกินเออใช่
ใช่ค่ะ สองกระปุกไซส์นี้ค่ะ
เนี่ยประกบ แบบเอาเอาฝามาชนกัน
ใช่ค่ะ อันนี้ ใช่ค่ะ ออกเป็นรสนี้เลยค่ะ คือหนึ่งลูกค้าที่ต้องการดูแลสุขภาพจะไม่ทานน้ำตาล และผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ ก็เป็นที่หนึ่งของประเทศไทยนะคะ ที่เราส่งเข้าโครงการชิมไทยโปรไบโอติกค่ะ ก็
ตัวนี้ไม่ได้ freeze dry ถูกไหม
ตัวนี้ไม่ได้ freeze dry ค่ะ ของเราได้
ลองดูไม่ได้ลองเปิดไม่ได้
ค่ะ
freeze dry เราเรามาชิมกันดูสิว่าความแตกต่างมันคือ
มันยังไม่หมาดดีอะพี่ต้องชิมอันนี้เอาใหม่เอาใหม่ของพี่มันไม่ได้
ค่ะ
เออ มันไม่ได้
ไม่หมายความว่าไงอันนี้คือ
ค่ะ
freeze dry หรืออันนี้สด
พี่ได้
ตัวนี้ freeze dry ที่ให้ให้ชิมนี่คือ freeze dry ค่ะ
อะไรไม่รู้ มันยังไม่ได้ฮะของพี่
เดี๋ยว
อันนั้นไม่ได้
อ่าค่ะ
เดี๋ยวอันนี้คือ freeze dry แล้วใช่ไหมอ้าวแล้วมันมัน
ตัวนี้จะเป็นโปรไบโอติกธรรมชาตินะคะ ที่เราไม่ได้ใส่น้ำตาลเลยค่ะ
ไม่เพราะเขามีอย่างนู้นอันนี้คือตัวสดนะอย่าลืมนะเอา
ในส่วน ค่ะ
ตัว
อ่ะ
ตัวสด
อันนี้อันนี้จะ
นี่ตัวสด freeze dry คือตัวเล็กๆเอออย่าอย่าเข้าใจผิด
ที่ทุกท่านกรรมการทุกท่านชิมนั้นจะเป็นตัว freeze dry นะคะ ค่ะ ตัวนั้นเป็นตัว freeze dry ใช่ค่ะ
คนละคนละอย่างกัน
เพราะฉะนั้นกลุ่มลูกค้าเป้าหมายของเราคือคนที่ไม่ทานน้ำตาล เพราะว่าเราจะโชว์ความโดดเด่นคือไม่ใส่น้ำตาลเลย
แต่อันตัวนี้คือตัว
ค่ะ ไม่ไม่มีส่วนผสมของน้ำตาล จะส่วนผสมหลักเราจะมีแค่ตัวลูกแป้งสมุนไพรที่มีสมุนไพรมากกว่า ห้า ชนิด กับตัวข้าวนะคะ ส่วนข้าวที่เรานำมานี่คือจะเป็นข้าวที่เราปลูกเองแบบปลอดสารเคมีด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นเราให้ความเชื่อมั่นตรงที่เรามีมาตรฐานอย.รับรองมีมผช.ตรงนี้ค่ะ แล้วก็เป้าหมายของเราคือตอนนี้เราเจรจาธุรกิจที่จะไปอเมริกาแล้วนะคะ และก็หวังว่าผลิตภัณฑ์ของเราค่ะ จะเป็นของขวัญสุขภาพนะคะ ที่สามารถส่งต่างประเทศได้ค่ะค่ะ แล้วในส่วนของ
เนี่ยคนจะมาเข้าใจผิดพี่ไม่เข้าใจผิด
ด้านจุดแข็งของเราคือเราอ่ะเป็นต้นน้ำเองเพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะมีปริมาณการผลิตที่สามารถแข่งขันกับสากลได้
ไม่ผิดเพราะอันนู้น คือ freeze
ค่ะ ตรงนี้เราไม่ได้ โอ อี เอ็ม
พี่เลยบอกเอามาเทียบกันดูอันนู้นน่ะ
เอ่อเราใช้เครื่องนะคะที่มหาวิทยาลัยราชภัฏลำปางกับเครื่อง freeze dry ที่มหาวิทยาลัยราชมงคลค่ะล้านนาสองที่ค่ะ
จะมีเธอและฉัน มิตรไมตรีที่เราผูกพันกันเสมอไป สุดล้นใจไม่มีวันจาง